สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทานอาหารกันที่ร้านอาหารเยติหรือว่าเฮตินะคะ บรรยากาศภายนอกก็ร่มรื่นนะคะ เข้ามาข้างในก็กว้างขวางมากเลยค่ะ ตกแต่งได้อย่างสวยงามนะคะ เขามีเคาน์เตอร์บาร์สำหรับเครื่องดื่มด้วยนะคะ ตอนที่เรามาร้านเขาก็เพิ่งเปิดนะคะ ตอนห้าโมงเนาะ คนก็เลยยังไม่ค่อยเยอะนะคะ ในเมนูเขาก็จะเป็นพวกซุป พวกเคอรี่นะคะ แล้วก็พวกเนื้อแกะนะคะทุกคน อาหารเขาก็จะคล้ายๆแถบอินเดียนนะคะทุกคน เพราะว่าเขาจะมีนานแล้วก็มีข้าวอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ วันนี้ที่เราออกมาทานข้าวข้างนอกกันมันก็เป็นวันพิเศษนะคะ <laughs> เป็นวันเกิดของกิฟเองค่ะทุกคน อายุอย่าได้ถามถึงเลยค่ะ หลังจากเลขสามแล้วก็นับไม่ค่อยถูกแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> เยอะเกินค่ะ พออายุขึ้นเลขสามมันก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในชีวิตนะคะทุกคน เป็นเหมือนกันไหม แต่การเปลี่ยนแปลงที่พิเศษสุดสำหรับกิฟนะคะ ก็คือการมีเจ้าตัวเล็กสองคนนี้ค่ะ อาหารมาแล้วนะคะทุกคน น่าทานไหม ดูนานแผ่นใหญ่มาก เราสั่งนานมาสองอันนะคะ ก็จะมีแบบว่ากระเทียมแล้วก็แบบที่ราดน้ำผึ้งนะคะทุกคน แป้งนานก็จะทานยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามันร้อนค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเนื้อแกะของย่านะคะ ย่าเขาสั่งเนื้อแกะกระทะร้อนมาค่ะทุกคน หน้าตาน่าทานมาก ดูควันนะคะ ย่าบอกว่ามันอร่อยมากค่ะทุกคน จริงๆคนนี้คือเจ้ามือของเรามือนี้นะคะ เขามาดูหลานให้เราเขาจะให้เราออกไปฉลองวันเกิดกันค่ะทุกคนพรุ่งนี้ ส่วนจานนี้ก็จะเป็นกุ้ง lobster ค่ะทุกคน เป็น lobster curry เนาะ เคอรี่ที่นี่เขาจะรสชาติเข้มข้นมากเลยค่ะ เอาไว้ทานกับแป้งนานแล้วก็ข้าวก็ได้นะคะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะ อาหารมื้อนี้ทุกคนบอกว่าถูกปากมากเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ทานอาหารสไตล์แบบนี้กันเลยนะคะ ทุกคนก็เป็นครั้งแรกเนาะที่มาทานอาหารเฮติกันนะคะ เด็กคนนี้ก็ทานไม่หยุดเลยค่ะ ทานแผ่นแป้งนานแล้วก็ราดน้ำผึ้งค่ะ ส่วนคนนี้ก็ไม่นอนนะคะ <laughs> แต่ว่าโชคดีหน่อยที่ว่าไม่ร้อง ของหวานตบท้ายก็จะเป็นไอศครีมค่ะ สำหรับวันนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายค่ะ